อัปเดตนะคะข่าวสารของสาวๆ Blackpink ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะมีผลตรวจนะคะของน้องลิซ่าออกมาค่ะว่าเธอนะคะมีผลเป็นบวกนะคะติดเชื้อโควิดไปแล้วเนี่ยหลายคนก็เป็นกังวลนะเกี่ยวกับสมาชิก member อีกทั้งสามคนเนาะที่มีภาพออกมาว่าพวกเธอนั้นเจอกันนะคะและค่ะตอนนี้นะคะทางสำนักข่าว Newsen นะคะก็มีการออกมารายงานค่ะถึงผลตรวจโควิดนะคะของทั้งโรเซ่เจนนี่แล้วก็จีซูออกมาแล้วค่ะว่าเป็นลบนะคะแล้วก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าน้องลิซ่า Blackpink ค่ะตอนนี้นะคะร่างกายแข็งแรงปกติดีค่ะไม่ได้แสดงอาการแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ วาย จี ค่ะกล่าวว่านะคะ member ทุกคนค่ะได้รับวัคซีนครบกันเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะพนักงานแล้วก็ศิลปินในค่ายค่ะยังคงสุขภาพแข็งแรงดีนะคะโดยค่ายค่ะจะคอยระมัดระวังนะคะเป็นพิเศษค่ะด้วยการตรวจหาเชื้อโควิดอยู่บ่อยๆนะคะก็เนี่ยค่ะเป็นการรายงานล่าสุดนะคะที่ทาง วาย จี นะคะแถลงผ่านสื่อค่ะอย่าง Newsen ค่ะค่ะก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า